ยินดีต้อนรับสู่ Ride Revolution แหล่งข้อมูลที่คุณไว้วางใจเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารและเทคโนโลยีป้องกันประเทศล้ำสมัย ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในพาหนะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี รถถังเบา Scorpion รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีน้ำหนักเบาคล่องตัวและพร้อมสำหรับการรบ Scorpion รุ่นใหม่นี้ได้พัฒนาไปออย่างก้าวกระโดด และกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถถังเบาในสนามรบยุคใหม่ รถถัง Scorpion ได้ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยกองทัพอังกฤษมีชื่อเสียงด้านความเร็วขนาดกระทัดรัดและความสามารถในการลาดตระเวนตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามีการอัปเกรดหลายครั้งเพื่อให้ทันสมัยอยู่เสมอ จนในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เหมาะกับการรบแบบเร่งด่วน การสู้รบในเมืองและสงครามแบบผสมผสาน Scorpion รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นด้วยกรอบผสมรุ่นใหม่และโครงสร้างตัวถังน้ำหนักเบาที่ทำจากไทเทเนียมอลูมิเนียม น้ำหนักรวมไม่ถึง ยี่สิบ ตันทำให้สามารถขนส่งทางอากาศได้อย่างสะดวก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้า ลดการแผ่ความร้อนและเสี่ยงทำให้ได้เปรียบในภารกิจลับความเร็วสูงสุดมากกว่า แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งบนพื้นที่ขรุขระได้อย่างมั่นคง แม้จะมีน้ำหนักเบา แต่ Scorpion รุ่นนี้ก็มีอาวุธที่ทรงพลังติดตั้งปืนใหญ่ สี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมกระสุนระเบิดอัจฉริยะที่สามารถตั้งเวลาได้ เหมาะสำหรับเป้าหมายทั้งอ่อนและแข็ง นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และเครื่องยิงขีปนาวุธต่อต้านโดรน ระบบป้อมปืนยังสามารถติดตั้งอาวุธลอยตัวอัตโนมัติสำหรับการโจมตีเป้าหมายที่อยู่นอกสายตา เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน จุดเด่นอีกอย่างของ Scorpion ปี สองพันยี่สิบห้า คือการเชื่อมต่อสนามรบแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบด้วยระบบ เอ ไอ ที่ช่วยตรวจจับภัยคุกคามลิงก์ข้อมูลแบบเรียลไทม์และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ลูกเรือมีการรับรู้สถานการณ์ที่ยอดเยี่ยม หน้าจอควบคุมของผู้ขับและผู้บังคับการเป็นแบบสัมผัส พร้อมระบบแสดงผลเสมือนจริงที่ช่วยในการตัดสินใจในสถานการณ์เร่งด่วน ภายในรถถังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความสะดวกสบายของลูกเรือ มีที่นั่งกันแรงระเบิดระบบกันสะเทือนแบบ active และระบบป้องกันภัยนิวเคลียร์เคมีและชีวภาพ เอ็น บี ซี แบบแรงดันสูงช่วยให้ลูกเรือสามคนสามารถปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่เป็นอันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติและช่องหลบหนีที่ออกแบบมาเพื่อการอพยพอย่างรวดเร็ว Scorpion ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับเขตสงครามยุคใหม่ สามารถใช้ในภารกิจส่งกำลังอย่างรวดเร็ว ภารกิจรักษาสันติภาพและการสู้รบในเมืองด้วยขนาดที่กระทัดรัดสามารถเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบได้ดีและยังมีอำนาจการยิงที่เหมาะสำหรับสนามรบเปิด ปัจจุบันมีหลายประเทศใน เอ็น เอ ที โอ และพันธมิตรได้สั่งซื้อแล้ว และคาดว่าจะเริ่มใช้งานในยุโรปตะวันออกและภูมิภาคอินโดแปซิฟิกภายในสิ้นปีนี้ Scorpion Light Tank รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังรุ่นใหม่ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ในวิธีการปฏิบัติการของหน่วยยานเกราะในสงครามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยความคล่องตัวอำนาจการยิงและเทคโนโลยีขั้นสูงทำให้มันกลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญในยุทธวิธีสมัยใหม่ ติดตาม Ride Revolution เพื่อรับชมข้อมูลลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและนวัตกรรมในสนามรบเพิ่มเติมในครั้งต่อไป